ปรากฏว่าเกาะได้แนบดีนะครับเกาะได้แนบดีแล้วก็ ต้นเริ่มสมส่วนกับหินแล้วนะฮะผมก็แต่งหัวเขียงให้ เรียบนะครับแล้วก็ใช้ยาทาแผลทาป้องกัน สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station ผมจะมาขุดต้นมะขาม ต้นมะขามต้นนี้เป็นต้นมะขามที่ผมทำเกาะหินเอาไว้นะครับเดิมเนี่ยเป็นกิ่งตอนแล้วก็ทำเกาะหินเลี้ยงไว้ใน กระมังดำสักประมาณ6เดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมนำมาลงดินนะครับลงดินก็ในพื้นที่บริเวณบ้านนี่นะครับผ่านไปประมาณ2ปีเศษประมาณ3ปีนะครับประมาณ3ปี นะฮะแล้วก็วันนี้ พอมาดูแล้วลักษณะของต้นกับหิน เริ่มสัมพันธ์กันแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเกาะ เราก็จะมาทำการขุดกันวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องคุยดูโคนก่อนนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฝนทิ้งช่วงนะครับฝนทิ้งช่วงแล้วก็แห้งดีนะฮะ ช่วงที่เราขุดต้นไม้ควรขุดที่พื้นที่แห้งๆหน่อยนะครับ ก่อนอื่นก็คุยดู ทำ ปรับพื้นที่ก่อนนะฮะบริเวณด้านข้างนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะลง ไม้เกาะหินไว้นะฮะแต่ ผมจะไม่เลี้ยงต้นใหญ่มากนะครับ เลี้ยงเป็นต้นไม่ใหญ่มากนะฮะเพราะก้อนหินไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ต้นนี้ ปรากฏว่าเกาะได้แนบดีนะครับเกาะได้แนบดีแล้วก็ ต้นเริ่มสมส่วนกับหินแล้วนะฮะมีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ก็จะทำการขุดขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องตัดต้นทิ้งก่อนนะครับเพราะว่าต้นเนี่ยจะสูง นะต้นสูง การที่เราจะตัดนะครับ โดยทั่วไปแล้วเราก็จะตัดประมาณถ้าขนาดลำต้น ต้นนี้ก็ใหญ่ประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้วถ้าตัดก็จะตัดประมาณนี้นะฮะมันก็จะได้สมส่วนกับ ความสัมพันธ์ของ ลำต้นกับ โครงสร้างนะครับ2นิ้ว หรือ ประมาณ2เท่าครึ่งหรือ3เท่านะครับ ก็ถ้า2นิ้วก็ประมาณ4นิ้ว5นิ้วประมาณนี้นะครับ5นิ้ว6นิ้ว นะสัมพันธ์กับ ต้นนะครับเพราะว่าในอนาคตเราจะต้องต่อยอดอีก ถ้าเราตัดสูงเกินไปแล้วเรามา ทำโครงสร้าง เมื่อเลี้ยงไปต้นอาจจะสูงเกินไปนะครับ ในที่นี้เราก็จะตัดเผื่อไว้หน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปปลูกแล้วค่อย มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ถ้าต้นไม้ต้นใหญ่มากนะครับเราอาจจะทอนด้านบนก่อนนะครับแล้วค่อยตัด แต่นี้เรายัง ไหวอยู่นะครับรับโครงสร้างของต้นไหวอยู่ ก่อนตัดนะครับบางครั้งเราอาจจะตอนยอดไว้ก่อนก็ได้นะครับหรือช่วงที่เราเลี้ยงโครงสร้างไว้นะครับก็อาจจะตอนกิ่งเอาไว้ก็ได้นะครับ สำหรับต้นนี้ ถ้า จะมาดูวงปีกันนะครับ จะเห็นว่า ช่วงปีนี้โตเร็วมากนะครับ ช่วงปีนี้เร็วมากจะเห็นเส้นวงปีนะครับก็ประมาณ1 2 3 ปีนะครับ รากต้นสีขาวนี่คือรากต้นหม่อนที่อยู่ใกล้ๆนะฮะผมเอาต้นหม่อนออกไปแล้วนะครับ รากพวกนี้จะเป็นรากของต้นหม่อนเดินไกลมาก ครับ ก็ผมก็คุ้ยดินนะฮะคุ้ยดินเพื่อหา ฐานหินก่อนนะครับ ซึ่งการลงดินที่บ้านผมเนี่ย ดินจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลงไปนิดเดียวก็เป็นพื้นปูนแล้วนะครับ ที่บ้านจะเป็นพื้นปูนหมดนะครับแล้วก็ ผมทำเป็นคอกลงดินไว้ให้ต้นไม้โตเร็วนะครับ หลังจากขุดได้นะครับก็ตัดแต่งราก นะฮะแล้วเดี๋ยวเอาไปปลูกนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ตุ้มไม่ลึกมากนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกัน ดูบริเวณ หินอีกทีหนึ่งนะครับ หินก้อนนี้ก็ไม่สูงนักนะครับแล้วก็ ต้น สมดุลกับ ขนาดของหินแล้วนะครับ เดี๋ยวนำไปปลูกกันครับตอนนี้ขุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากขุดมานะครับ ตุ้มค่อนข้าง ที่จะ ใช้ได้นะฮะ มี ดินแตกมาบ้างนะฮะแต่ก็ยัง พอรับได้นะครับ ทำการแต่งตุ้มก่อนครับ บริเวณด้านนี้จะมีรากฝอยเยอะนะฮะผมก็จะยังต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับรากฝอยบางส่วนนะครับเช่นรากนี้ในอนาคตเราจะไม่เอานะครับ แต่ช่วงที่ผมปลูกใหม่นี่ผมจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าปลายรากมีรากฝอยนะฮะให้ช่วยต้นไม้หากินก่อนนะฮะอนาคตเราตัดทิ้งนะครับส่วนเส้นนี้เช่นกันนะครับ เส้นนี้ก็ไขว้นะครับ ไขว้มานะครับเส้นนี้ก็จะไม่ใช้นะครับมันไขว้มานะฮะ เราก็จะตัดทิ้ง หลังจากนั้นผมก็จะแต่ง รากนะครับรากเส้น ให้ เสมอกับต้นทั้งหมดนะครับรากที่อยู่ปลายๆพวกนี้นะครับต้องตัดแต่ง รอยขาดรอยฉีกขาดให้หมดนะครับ เมื่อแต่งตุ้มเรียบร้อยนะฮะก็จะทำการปลูก ผมก็นำมาใส่กระถาง ซึ่งใหญ่กว่า กระถางจริงนะครับกระถางจริงหมายความว่าเราสร้างไม้จบแล้วเราใส่กระถางกระถางก็จะเล็กกว่านี้นะครับ ใบนี้เราจะเรียกกันว่ากระถางหมักนะฮะคนเล่นบอนไซจะเรียกกันว่ากระถางหมักซึ่งจะใหญ่กว่านี้เล็กน้อยก็ได้นะฮะ ซึ่งจะใหญ่กว่านี้ก็จะทำให้ต้นไม้เร็วโตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมนำมาปลูกในนี้นะฮะก็จะใช้หินภูเขาไฟเบอร์ 2นะครับรองก้นกระถางไว้ แล้วก็ใช้ดิน นะครับใช้ ดินสูตรของผมเองก็คือดินใบก้ามปูนะครับที่ผมหมักไว้ ผสมกับหินภูเขาไฟเบอร์ 0001 นะครับ อย่างละ เท่าๆกันมาเป็นวัสดุในการปลูกมะขามนะครับ ก็ปลูกเลยนะครับอันนี้มีเพื่อนๆเคยถามมานะครับว่าไม้ขุดใหม่เนี่ยต้องล้างรากไหมนะครับ คือต้นนี้เป็นต้นมะขามนะฮะผมจะไม่ล้างรากนะครับบางท่านอาจจะล้างแต่ผมไม่ได้ล้างรากนะครับแล้วผมจะทำการปลูกเพื่อล่อรากฝอยให้ รากฝอยมากก่อนนะครับจะได้ ไม้จะได้แข็งแรงแน่นอนนะครับ ส่วนไม้บางชนิด ก็อาจจะทำการล้างรากได้เลยนะครับเช่นโมก โพไซไกแต่โดยทั่วไปแล้วไม้ที่ขุดใหม่ผมจะไม่ล้างรากนะครับผม จะทำเป็นตุ้มแล้วก็ปลูกเลยนะครับเพื่อ ให้ต้นไม้แตกรากฝอยก่อนแข็งแรงก่อน แล้วจะ ทำการล้างราก หรือไม่ก็พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพอเราได้ตุ้มไม้มาใหม่ก็ทำตุ้มให้ มีขนาด พร้อมที่จะปลูกได้นะฮะถ้าสังเกตจากเมื่อกี้นะครับตุ้มของผมเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับ เพื่อ ในอนาคตเมื่อตุ้มต้นนี้ไปใส่ในกระถางจริงแล้วเราจะต้องไม่ตัดรากออกอีกนะครับ ตัดรากใหญ่นะครับออกอีกนะครับรากจะต้องไม่ค้ำกระถางนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จพิธีการ ขั้นตอนการปลูกนะครับแล้วหลังจากนี้ผมจะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ใช้ B1 ผสมยาฆ่าเชื้อรานะครับ ส่วนยาฆ่าเชื้อรานี้ก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราทั่วๆไปนะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดหรือ จะใช้ไตรโคเดอร์มาก็ได้นะครับ เพื่อ ในการป้องกันเชื้อรานะครับในการกรณีที่ไม้ปลูกใหม่นะฮะ ก็ไว้ลำไรใน ลำไรประมาณ 10-15 วันนะฮะแล้วก็ค่อยๆนำออกแดด ในช่วงที่เรานำออกแดดใหม่เราจะไม่ออกแดดจัดทีเดียวนะครับ จะค่อยๆ ออกทีละนิดนะครับ จน ต้นไม้ รากเดินแข็งแรง มียอดอ่อนแตกมาเยอะนะครับ เราค่อยนำออกแดด ได้เลยนะครับ ผมก็แต่งหัวเขียงให้ เรียบนะครับแล้วก็ใช้ยาทาแผลทาป้องกัน เชื้อราที่จะเข้าจากแผลด้านบนนะครับแล้วก็จะทำให้เนื้อแผล หุ้มแผลเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เนื้อไม้บริเวณหัวเขียงเนี่ยจะไม่แตกนะครับ หัวจะไม่ลาน นะแล้วก็เป็นการป้องกันเชื้อโรค ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการ ขุด มะขามเกาะหินนะครับ ผมจะใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับเพราะว่าเห็นทั้ง รากทั้ง3ส่วนนะครับที่เกาะต้นได้แนบแล้วก็จะเห็นหินบางส่วนนะฮะ ก็จะใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น จะรอต้นไม้แตก เมื่อต้นไม้แตกแข็งแรงสมบูรณ์ ก็ใช้เวลาสักประมาณ 3-4 เดือน เราค่อยมาคัดเลือกกิ่งอีกทีหนึ่งนะครับส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะทำคลิปต้นนี้ต่อไปนะครับ ในการคัดกิ่งในการ ดูรากฝอยนะฮะช่วงนี้ผมจะยังไม่แต่งรากฝอยบริเวณนี้นะฮะผมอยากให้รากฝอยเนี่ยเยอะก่อนต้นไม้แข็งแรงก่อนนะครับแล้วค่อยมาเลือก รากดูอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านล่างซึ่งผมยังไม่ ได้คุยดูนะฮะยังไม่ได้คุยดูอยากให้รากฝอยแตกแข็งแรงก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยมา ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำกับเขาอย่างไรต่อไป ด้านหน้าไม้เลือกคร่าวๆไว้ก่อนนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราคุยลงไปดูตามความเหมาะสมของก้อนหินกับ ต้นไม้นะครับโครงสร้างให้รับกันนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการ ขุดต้นมะขามนะครับขั้นตอนแรกก็คือขุดในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงหรือดินแห้งนะครับเราจะไม่ขุดตอนที่ดินเปียกๆหรือฝนตกนะครับเพราะว่า1ทำงานยากแล้ว2เชื้อราในดินอะไรอย่างนี้อาจจะติดมากับรากนะฮะเพราะว่ารากฉีกขาดนะครับหลังจากขุดมาแล้วก็นำมาปลูกครั้งแรกเราจะใส่ในกระถางหมักที่ใหญ่กว่ากระถางจริงนะครับอาจจะใหญ่กว่านี้เล็กน้อยก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มผสม B1 แล้วก็ยาฆ่าเชื้อราผสมปลูกนะครับ รดน้ำให้ชุ่มไว้ในพื้นที่รำไร 10-15 วันเมื่อต้นไม้แตกใบอ่อนค่อยๆนำออกแดดนะครับอย่าออกแดดทีเดียวเลยนะครับค่อยๆ ให้เขาได้รับแสงแดดมากขึ้นมากขึ้นแล้วค่อยออกแดดจัดได้เลยนะครับหลังจากรากฝอยเดินแข็งแรงดีแล้วหรือประมาณ3หรือ4เดือน นะต้นไม้จะแตก ตามมาให้เราเลือกกิ่งแล้วเราค่อยมาติดตามต้นนี้กันต่อไปว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ท้ายคลิปครับการเลี้ยงบอนไซของผมเองนะฮะในส่วนตัวของผมเหมือน กับการนำเงินฝากธนาคารไว้อย่างเช่นต้นนี้ผม เป็นกิ่งตอนแล้วผมทำเกาะหินลงดินทิ้งไว้ประมาณ2ปี3ปีนะครับ แล้วเมื่อเราขุดขึ้นมาสร้างได้ เราก็สามารถ ขายทำเป็นรายได้ เสริมให้กับครอบครัวได้นะครับ บอนไซจะมีข้อดีคือขายได้ตั้งแต่เป็นโครงสร้างนะฮะช่วงตั้งแต่เริ่มขุดมาใหม่ช่วงกำลังสร้างหรือสร้างจบเพราะฉะนั้นบอนไซขายได้ทุกช่วงเวลาครับถ้าท่านใด จะทำเป็นรายได้เสริมหรืองานอดิเรกเป็นรายได้จุนเจือครอบครัวเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าทำจำนวนมาก มันก็เป็นเงินจำนวนมากเองครับเหมือนเงินฝากธนาคารแล้วมีดอกเบี้ยครับ สวัสดีครับ